มะขามมีข้อดียังไงบ้างนะคะ ช่วยอะไรร่างกายคุณบ้างแล้วก็ทานในกรณีไหนบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเพจเบาเบาเบาหวานค่ะ มะขามนะคะ เป็นอาหารที่มีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะคะ รสชาติอร่อยแล้วก็หลายๆคนนะคะ ก็เอามาทานเวลาที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกถ่ายไม่ได้นะคะ ถามว่ามะขามมันดีไหมนะคะ ทานแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่า จะมีผลกับน้ำตาลหรือเปล่า โดยเฉพาะคนไข้ที่มีความสุ่มเสี่ยงจะมีน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ ก็มีคำถามถามมานะคะ วันนี้จะเอามาเล่าให้ฟังว่ามะขามเนี่ยดียังไง ข้อควรระวังในการทานยังไง และมาเฉลยว่าในคนไข้เบาหวานเนี่ยควรกินอย่างไรค่ะ เริ่มจากเรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องของเบาหวานนะคะ คนไข้เบาหวานเนี่ยที่ระวังก็คือเราไม่อยากทานอะไรที่ทำให้น้ำตาลขึ้นเยอะๆหรือขึ้นเร็วๆใช่ไหมคะ ทีนี้ในตัวมะขามเองนะคะ มีน้ำตาลไม่มีค่ะ มีแป้งแล้วก็น้ำตาลนะคะ แต่ตัวมะขามเองก็จะประกอบไปด้วยไฟเบอร์ หรือว่ากากใยอาหารรวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะคะทำให้เวลาที่เขาย่อยในทางเดินอาหารเนี่ยเขาใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ กว่าที่จะปล่อยน้ำตาลเข้ากระแสเลือด ก็คือเป็นอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลค่อนข้างต่ำก็คือมีอัตราการปล่อยน้ำตาลเข้ากระแสเลือดเนี่ยใช้เวลาช้าๆนะคะ เมื่อเทียบกับตัวแอปเปิลนะคะที่ทานเนี่ยจริงๆมะขามเนี่ยก็จะมีอัตราดัชนีน้ำตาลเนี่ยต่ำกว่าด้วยซ้ำนะคะ แต่ปัญหาก็คือเราจะดูแต่ดัชนีน้ำตาลไม่ได้นะคะ เราจะต้องดู glycemic load หรือว่าปริมาณน้ำตาลโดยรวมด้วยนะคะ ถึงแม้เขาจะปล่อยช้าๆนะคะ แต่ความหวานหรือความแป้งนั้นของมะขามนะคะ มีปริมาณมากกว่าแอปเปิลถึง 4 เท่า เพราะฉะนั้นเป็นพืชที่หวานแต่ว่าใช้เวลาในการปล่อยเข้ากระแสเลือดเนี่ยใช้เวลานานกว่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าทานไม่มากไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดทานปริมาณมากนะคะ สุดท้ายนะคะ น้ำตาลก็จะเข้าเลือดอยู่ดีถึงแม้ว่าจะเข้าช้าๆก็ตามค่ะ คนเป็นเบาหวานกินได้ไหมแนะนำว่าก็ทานได้ค่ะ แต่ว่าอยู่ที่ปริมาณการทานด้วยนะคะ รวมกับอาหารอื่น ถ้าปริมาณการทานนะคะ ถ้าทานหลังมื้ออาหารหรือว่าทานเป็นผลไม้นะคะ ระหว่างมื้อแล้วก็จะแนะนำว่าประมาณอยู่ที่ 1 ส่วน ถ้าเป็นแบบฝักใหญ่ๆนะคะ ก็อาจจะได้แค่ 3 ฝัก แต่ถ้าเกิดเป็นฝักเล็กๆนะคะ อาจจะได้ 6-8 ฝักนะคะ แหมน้อยจังเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าค่อยๆทานนะคะ แล้วก็วันอื่นค่อยมาทานใหม่นะคะ มะขามสามารถเก็บรักษาได้นะคะ สามารถแช่ตู้เย็นไว้ได้ด้วยค่ะ รวมถึง มันขึ้นอยู่กับอาหารที่คุณทานด้วย เช่นถ้ามื้อนั้นคุณทานแป้งเยอะละ ทานน้ำตาลเยอะละ ทานผลไม้เยอะแล้ว ก็ไม่ควรจะทานมะขามนะคะ แต่ถ้าเกิดทานแป้งไม่เยอะนะคะ แล้วเผื่อที่ไว้สำหรับของว่างนะคะ หรือว่าไว้สำหรับขนมหรือผลไม้มะขามก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีค่ะ เนื่องจากมีสารสกัดจากธรรมชาติหลายอย่างนะคะ ได้วิตามินแล้วก็อิ่มท้องด้วยค่ะ ใครที่มีปัญหาของเรื่องการท้องผูกนะคะ ถ่ายยากถ่ายลำบากนะคะ มีปัญหาไม่มีเวลาทานผักผลไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนสูงอายุที่ระบบขับถ่ายเริ่มทำงานช้าลงนะคะ หรือว่าเป็นวัยรุ่นวัยทำงานนะคะ ที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ เตรียมอาหารที่มีผักผลไม้นะคะ ให้เพียงพอมีปัญหาในการท้องผูกนะคะ มะขามก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะ ที่ช่วยในการขับถ่าย ทีนี้ตัวมะขามเองเนี่ยช่วยยังไงนะคะ เนื่องจากเขามีกากใยอาหารนะคะ ปริมาณมากมากกว่าแอปเปิลถึง 5 เท่าตัวเลยนะคะ เมื่อน้ำหนักเท่ากัน ตัวกากใยอาหารของมะขามเนี่ยก็มีทั้งแบบที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ ตัวกากใยอาหารที่ไม่ละลายน้ำนะคะ ก็จะเป็นโครงนะคะของอุจจาระนะคะทำให้มันนิ่มนุ่มนะคะ เหมือนฟองน้ำอย่างเงี้ยนะ ยืดหยุ่น เพราะฉะนั้นเวลาทานมะขามต้องทานน้ำตามเยอะๆด้วยนะคะทำให้มันดูดซึมน้ำนะคะทำให้อุจจาระของคุณเนี่ยมันค่อนข้างนิ่ม รวมถึงในมะขามเองก็จะมีกากใยอาหารประเภทที่ละลายน้ำได้นะคะ เจ้ากากใยอาหารกลุ่มนี้ก็จะเป็นอาหารของแบคทีเรียในลำไส้นะคะ ซึ่งจะเปลี่ยนน้ำตาล เปลี่ยนแป้งหรือว่าเปลี่ยนกากใยอาหารพวกนี้นะคะ ไปเป็นกรดไขมันเส้นสั้นๆนะคะเจ้ากรดไขมันเส้นสั้นๆนี่เองก็จะกระตุ้นให้ลำไส้เราทำงานในการขับถ่ายอุจจาระออกไปนะคะ เป็นกลไกช่วยในการขับถ่ายของมะขามเองค่ะ นอกจากนี้นะมะขามก็ยังมีวิตามินซีสูงมากๆเลยนะคะ สูงใกล้เคียงกับแอปเปิลเลยนะคะ วิตามินซีของเขาเนี่ยได้ประโยชน์ในเรื่องผิวพรรณนะคะทำให้ผิวพรรณกระจ่างสดใสนะคะ กระตุ้นการทำงานของภูมิของร่างกายนะคะ ให้แข็งแรงทำให้เหงือกและฟันแข็งแรงนะคะทำให้ไม่เป็นโรคเลือดออกตามไรฟันนะคะ รวมถึงช่วยในการกระตุ้นการดูดซึมธาตุเหล็กนะคะในลำไส้ด้วยนะคะทำให้คุณดูดซึมและธาตุเหล็กได้ดีขึ้นนะคะ ทีนี้ในคนไข้แบบไหนบ้างที่จะต้องระวังเรื่องการทานมะขามนะคะ อันดับแรกเลยในคนไข้ที่ทานยาวอร์ฟารินนะคะ หรือยาต้านการแข็งตัวของเลือดนะคะ ที่จะต้องปรับระดับยานะคะ เรื่อยๆตามค่าความแข็งตัวของเลือดนะคะ ถ้าสังเกตว่าค่าความแข็งตัวของเลือดของคุณมีปัญหาแล้วคุณชอบทานมะขามนะคะ เป็นช่วงๆทานไปกิโลเนี่ยอาจจะมีผลได้นะคะ เนื่องจากสารในมะขามเนี่ยก็จะไปออกฤทธิ์เรื่องการแข็งตัวของเลือดเหมือนกัน แต่ถ้าคุณทานแล้วไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าทานแล้วจะต้องหยุดหรือว่าทานแล้วจะทำให้เลือดออกง่ายกว่าคนปกติก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะว่าในธรรมชาติของคนเราก็จะมีสารหลายๆตัวนะคะ ในการทานอาหารที่หลากหลายนะคะ ก็จะสร้างสมดุลตรงนี้ค่ะ ใครที่มีภาวะกรดไหลย้อนต้องระวังนะคะ เพราะว่ามะขามเองก็มีความเปรี้ยวนะคะ มีความเป็นกรดนะคะ การทานอาหารที่เป็นกรดนะคะ ก็จะทำให้ภาวะกรดไหลย้อนของคุณถูกกระตุ้นขึ้นมาได้นะคะ ถ้าคุณทานแล้วรู้สึกว่ามันมีอาการนะคะ จุกแน่นเสียดยอดอก หรือว่ามีลมมีเลอเปรี้ยวนะคะ ก็อาจจะลดปริมาณการทานได้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะที่ทุกคนลืมกันไปเลยคือนิ่วนะคะในทางเดินปัสสาวะ ถ้าคุณเป็นนิ่วในทางเดินปัสสาวะอยู่นะคะ อาจจะต้องระวังเพราะว่านิ่วนะคะมีส่วนประกอบจากหลายสารนะคะ สารหนึ่งที่ทำให้เกิดนิ่วในทางเดินปัสสาวะก็คือออกซาเลตนะคะ ซึ่งพบในตัวมะขามเหมือนกัน ถ้าคุณกินมะขามแล้วมีเรื่องนิ่วนะคะ แนะนำว่าถ้าจะทานมะขามทานน้ำตามเยอะๆนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการทานกับอาหารที่มีแคลเซียมนะคะ ได้แก่อะไรบ้างเช่นนมนะคะ ชีสพวกนี้จะมีแคลเซียมสูง เพราะว่าแคลเซียมจากนมเนี่ยก็จะไปจับออกซาเลตในตัวมะขามนะคะทำให้เกิดการตกตะกอนหรือว่าเกิดนิ่วได้ง่าย เพราะฉะนั้นทานน้ำตามเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าทานปริมาณมากและที่แนะนำก็คือทานอาหารที่หลากหลายค่ะ หวังว่าทุกคนสุขภาพดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ